พื้นที่ที่อยู่ริมโขงหลายจังหวัดต้องจับตาเฝ้าระวังกัน หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดหนองคายค่ะ หลังจากที่ระดับน้ำโขงนั้นเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมตลิ่ง เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชนนะคะ ตอนนี้มี สิบแปด ชุมชนที่ได้รับผลกระทบแล้วสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายพันหลังด้วยกันค่ะ ขณะที่ย่านการค้าย่านเศรษฐกิจสำคัญก็คือที่ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตอนนี้ไม่สามารถเปิดทำการค้าขายได้ ผู้สื่อข่าวของเราคุณมยุรีอัครบาลเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะคะ จะเห็นได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มทำให้ประชาชนนั้นต้องรับมือกันหนักขึ้นนะคะ คุณมยุรีค่ะ
ค่ะคุณออนคุณอนุชาคุณออนซินีคะสถานการณ์ในขณะนี้นะคะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าน้ำจากทางตอนบนอย่างเช่นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยวันนี้ระดับน้ำลดลงสามสิบเซนติเมตรค่ะส่วนน้ำโขงด้านจังหวัดหนองคายก็ลดลงเรื่อยๆชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรค่ะแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็โดยเฉพาะการพยายามที่จะอุดรอยรั่วของแนวพนังกั้นน้ำกระสอบทรายค่ะแล้วก็สูบน้ำออกจากย่านเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเช่นถนนประจักษ์ศิลปาคมซึ่งขณะนี้น้ำยังคงท่วมสูงระดับเอวนะคะแล้วก็รถยนต์ทุกชนิดงดสัญจรชั่วคราวค่ะ ภาพมุมสูงชี้ให้เห็นระดับน้ำในแม่น้ำโขงด้านจังหวัดหนองคายซึ่งพบว่าน้ำโขงยังคงสูงกว่าตลิ่งหนึ่งเมตรหกสิบสองเซนติเมตรค่ะตั้งแต่บริเวณพระธาตุล่าหนองยาวไปประมาณสามร้อยเมตรค่ะซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทางทหารมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะคะแล้วก็ชาวชุมชนวัดธาตุระดมกำลังตั้งแต่เมื่อคืนค่ะเพื่อที่จะอุดรอยรั่วของแนวพนังกั้นน้ำซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นน้ำโขงเริ่มทรงตัวนะคะลดลงชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ชุมชนวัดธาตุ ชุมชนวัดธาตุใต้นะคะก็เป็นหนึ่งในสิบแปดชุมชนที่ถูกน้ำท่วมค่ะ ทีมข่าว Thaipbs ได้ลงเรือไปสำรวจชุมชนที่ถูกน้ำท่วมพบว่าระดับน้ำยังคงท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ชั้นสองค่ะแล้วก็ปักหลักกางเต็นท์เพื่อที่จะทำครัวและก็ทำโรงทานช่วยเหลือคนในชุมชนค่ะ ชาวชุมชนวัดใต้ค่ะยอมรับว่าชะล่าใจแล้วก็ไม่คิดว่าน้ำจะมามากขนาดนี้ทำให้ไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินที่มีน้ำหนักได้ทันค่ะ
ช่วงก่อนก็ทำท่าจับขึ้นมาจะท่วมครั้งหนึ่งหยุดไปใช่ไหมฮะประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นมันก็บอกว่าเอ้ย เราก็ชะล่าใจบอกเออที่อะไรมันไม่ท่วมมันคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ พอมามาเร็วมาก
อืม
เยอะประมาณบ่ายสี่โมงพี่นั่งอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยแม่นั่งตรงข้างหน้าตรงเนี้ย
ค่ะ
พอห้าโมงเย็นหกโมงเย็นตรงนี้เป็นอย่างนี้เลย
อืมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ
อืมค่ะ
ที่ที่วันนั้นที่เข้าหนักๆอ่ะ
ค่ะเป็นเป็นยังไงน้ำท่วมครั้งนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปีห้าหนึ่งเห็นบอกว่าปีห้าหนึ่งก็ท่วมเยอะเหมือนกัน
นะคะ ท่วมแต่ปีนี้หนักกว่า
ปีนี้หนักกว่า
กว่าแล้วน้ำมาเร็วกว่า
อ๋อวันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วค่ะก็หนักอยู่นะคะ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า
อยู่ ท่วมสูงสักกี่เมตรคะเนี่ย
ตอนนี้ถ้าอยู่แถวบ้านก็คือประมาณตรงนี้แล้วค่ะ เอว
ระดับเอวระดับหน้าอกเลยใช่ไหมคะเก็บข้าวของทันไหมคะพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนตอนเฝ้าระวังก็ได้อยู่ค่ะนิดนึงแต่ถ้าเข้ามาเราก็ต้องเอาขึ้นอีกเพราะว่ามันจะมาอีกเงี้ยจ้ะ
ตอนนี้เป็นยังไงแนวโน้ม
แนวโน้มถ้าลดลงก็ แต่ยังไม่ลด
ยังไม่ลดมีทรัพย์สินเสียหายบ้างไหมพี่
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าไม่ทันก็จะเป็นพวกแบบตู้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะควรพวกแบบ เหมือนบ้านเราถ้าเป็นเอ่อประตูอย่างเงี้ยค่ะมันก็ออกไม่ทันมันต้องได้แกะออกอยู่แล้วอย่างเงี้ยจ้ะ
ลักษณะทางกายภาพของเมืองหนองคายเป็นหลังเต่าค่ะจุดที่สูงที่สุดก็คือที่ตลาดท่าเสด็จแม้ว่าด้านหน้าติดริมแม่น้ำโขงนะคะแต่ว่าน้ำไม่ได้ไหลเข้าท่วมค่ะแต่ถัดมาจากลานพญานาคน้ำจะไหลเข้าท่วมในจุดที่ลุ่มต่ำและมุดไปตามท่อระบายน้ำฉะนั้นน้ำจะไม่ท่วมแบบแผ่กระจายทุกชุมชนค่ะอย่างน้ำที่ท่วมถนนประจักษ์ศิลปาคมย่านเศรษฐกิจการค้าที่สำคัญน้ำโขงไม่ได้ไหลหลากเข้าท่วมแต่ว่าเป็นน้ำที่มุดมาตามท่อระบายน้ำค่ะซึ่งขณะนี้น้ำยังคงท่วมสูงหกสิบเซนติเมตรห้ามรถยนต์สัญจรค่ะการค้าขายไม่สามารถเปิดให้บริการได้มานานกว่าสามวันซึ่งขณะนี้เทศบาลเมืองหนองคายพยายามที่จะสูบน้ำออกแล้วก็อุดจุดรั่วของท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำโขงไหลทะลักเข้ามาเติมค่ะ
จากแนวแนวป้องกันของริมริมตลิ่งนะครับถ้าเราเราปิดเราปิดแนวไว้แล้วบังเอิญขึ้นตามท่อเราก็ต้องมาขยับเข้ามาเขตเมืองเข้ามาเขตเมืองเพื่อป้องกันอีกแนวหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ถ้าอีกชั้นหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆ ปล่อยใช่ไหมครับคุณแม่ประมาณนั้นครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องป้องกันมากกว่านั้นก็คือกั้นแล้วก็ดูดออกนะครับต้องช่วยในการดูดออกนะครับ ใช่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 ครับใช่ต้องต้องสูบน้ำออกจากจากแนวแนวของเมืองเพราะว่า ถ้าถ้าเข้ามาในในส่วนของเมืองแล้วเศรษฐกิจของเมืองก็จะเสียหายมากนะครับ
ภาพรวมน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหนองคายขณะนี้มีสิบแปดชุมชนค่ะบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเสียหายหลายพันหลังขณะที่ภาพรวมทั้งจังหวัดหนองคายมีพื้นที่ประสบภัยห้าอำเภอค่ะคืออำเภอเมืองหนองคายท่าบ่อศรีเชียงใหม่สังคมและอำเภอรัตนวาปีเสียหายแล้วสิบแปดตำบลเจ็ดสิบเจ็ดหมู่บ้าน สองพันแปดร้อย กว่าครัวเรือนค่ะพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่นสามพัน ไร่ค่ะ ค่ะคุณอนุชาคุณออนศินีคะตลอดสามวันที่ผ่านมาที่น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหนองคายทั้งสิบแปดชุมชนนะคะโดยเฉพาะย่านการค้าที่สำคัญอย่างถนนประจักษ์ศิลปาคมที่ขณะนี้น้ำยังคงท่วมสูงค่ะร้านค้าหลายร้อยแห่งสถานประกอบการร้านอาหารนะคะไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้เบื้องต้นดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับรองประธานหอการค้าจังหวัดหนองคายประเมินมูลค่าความเสียหายประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทนี่ยังไม่นับรวมในเรื่องของทรัพย์สินบ้านเรือนที่เสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณมายุรีค่ะ
ขอบคุณครับ